ท่าไหร่
อะไรวะ
เอาใหม่เอาใหม่ฟังโจทย์ใหม่
สามสิบห้า
ถ้าวันเนี้ยครูอายุหกขวบ
อ่ะ อ่ะ
น้องครูมีอายุเป็นครึ่งหนึ่งของครู
อ่ะ
แล้วถ้าวันหนึ่งครูอายุเจ็ดสิบเนี่ยน้องครูจะอายุเท่าไหร่
สามห้าไง
ไม่ใช่ดิต้องมัดเรียนมายังไงวะเนี่ยฟังโจทย์ดีๆถ้าสมมุติตอนเนี้ยครูอายุหกขวบ
อ่ะ
น้องครูมีอายุเป็นครึ่งหนึ่งของครูนะ
อ่ะ
อ่าครึ่งหนึ่งนะแล้วพออนาคตเนี่ยครูอายุเจ็ดสิบน้องครูจะอายุเท่าไหร่
คือสามเจ็ดสิบ
อ่า
ครึ่งหนึ่งก็
น้องครูจะอายุเท่าไหร่
ครึ่งหนึ่งก็สามห้า
ไม่ใช่ฟังโจทย์ดีๆดิฟังโจทย์ดีๆก่อน ครูบอกว่าถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยครูหกขวบ <laughs> สมมติสมมุติตอนเนี้ยครูหกขวบอะโตมัส ถ้าตอนเนี้ยครูหกขวบน้องครูจะมีอายุเป็นครึ่งหนึ่งของครูตามทันไหมเนี่ย
อ่าใช่
ทันนะ
รู้รู้
น้องครูจะมีอายุเป็นครึ่งหนึ่งของครูแล้วอนาคตเนี่ยครูอายุเจ็ดสิบน้องครูจะอายุเท่าไหร่
มันก็ครึ่งหนึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งมันก็สามห้า
ก็มันไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจโจทย์เอาใหม่ฟังดีๆ ถ้าวันนี้ครูอายุหกขวบ
อ่า
น้องครูจะมีอายุเป็นครึ่งหนึ่งของครูชัดไหม ชัดนะ แล้วถ้าวันหนึ่งครูอายุเจ็ดสิบแล้วเนี่ยน้องครูจะอายุเท่าไหร่
หกขวบครึ่งครึ่งหนึ่งของหกขวบก็คือสาม
เออ เออ เออถูก
และ
แล้วถ้าครูอายุเจ็ดสิบแล้วเนี่ยน้องครูจะอายุเท่าไหร่
สามสิบห้า
อืมก็มันไม่เข้าใจอ่ะ ก็มันก็มันไม่เข้าใจอ่ะ ไปเรียนมาที่ไหนวะเผาโรงเรียนทิ้งดีไหมเนี่ย
ก็ครึ่งหนึ่งของหกก็ครึ่งหนึ่งคือหก แล้ว
ฟังฟังดีๆฟังดีๆถ้าตอนครูอายุหกขวบน้องครูมีอายุเป็นครึ่งหนึ่งของครูใช่ไหม
อ่า
ใช่นะตอนหกขวบเนี่ยน้องครูมีอายุเป็นครึ่งหนึ่งของครูนะ
อ่า
ตอนครูอายุเจ็ดสิบน้องครูจะอายุเท่าไหร่
เดี๋ยวทวนโจทย์ใหม่
เออ
หก
ตอนครูหกขวบ
ตอนตอนนี้ครูมีอายุหกขวบ
อ่า
แล้วน้องครูมีอายุครึ่งหนึ่ง
อ่าครึ่งหนึ่ง
แล้วพอครูเจ็ดสิบขวบ
อ่า เจ็ดสิบปีอ่ะครูเจ็ดสิบอ่ะน้องครูจะอายุเท่าไหร่
เออเจ็ดสิบปี สามสิบห้าไงก็ครึ่งหนึ่งของสามครึ่งหนึ่งของหกก็สามครึ่งหนึ่งของเจ็ดสิบก็สามสิบห้าไง
ไม่เฉลยด้วยไม่เฉลยเอาไปถามเอาไปถามคนอื่นได้คำตอบแล้วบอกครูด้วยนะ เดี๋ยวกูจะไปเผาโรงเรียนมึง